เช่นกันครับ เพื่อหวานครับ เช่นกัน ใครเนาะพิมพ์คอมเมนต์อะไรนั่นน่ะ ไม่สร้างสรรค์ แต่ว่าพิมพ์สุ่มสี่สุ่มห้าก็ หนวกตาบอดเด้อ <laughs> ขอบคุณมากครับผม พี่จีสวัสดีครับ <laughs> เกลือหวาน เกลือหวาน บ๊ายบายครับผม กับพี่จีเด้อครับ มาครับ มาชมถนนด้วยกัน <laughs> สวัสดีจ้า สาวมน เอาแค่นี้แหละครับ ที่วนไปวนมาอยู่นี่แหละถนน <laughs> พี่จีดีจ้า <laughs> ซอไม่เค็ม <laughs> อ้าว พี่สมัย ไปเลยครับ พี่สมัยครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม ขอให้พี่สมัยสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ ไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่ว่าเห็นคอมเมนต์ก็ชื่นใจแล้วครับพี่สมัย <laughs> ครับผม ขอบคุณมากครับผม เช่นกันครับ คำอวยพรที่พี่สมัยให้ผมก็ขอให้กลับคืนนะครับผม ในเมืองปังครับ ขอบคุณครับ ที่มาด้วยกันครับ ก็ทุกท่านนะครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับ เรื่องอื่นก็ไม่เอาเท่าไหร่ครับ ขอเอาสุขภาพเป็นหลัก ร่างกายแข็งแรง อย่างอื่นก็มาเอง แม่นบ่ครับ ไอ้พี่เจ สามน <laughs> เรื่องอื่นผมบ่เอาเด้อ นั่นแหละ ตามคอมเมนต์ ตามไอ้หัวข้อไลฟ์สดละครับ ประมาณนั้นครับ <laughs> มันเป็นเรื่องจริงที่ทุกคนหนีบ่พ้นครับ <laughs> ผมกลับบ้านพักครับผม กลับบ้านพักครับ กลับบ้านพัก ครับพี่จี สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ เอากับหวัดดีเช้าแลงครับ ผู้ใดขึ้นกับหวัดดีนะครับ ช่วงหน้าเทศกาลก็อวยพรซึ่งกันและกันครับผม มิตรภาพในโลกโซเชียลนะครับ ไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นได้นะ ไกลปานใดก็เห็นครับ ไปไกลก็รู้จักกัน ผมว่าคนไม่รู้จักกันหรือไม่เคยเห็นหน้ากันเนี่ยจะสนิทกว่าคนที่รู้จักกันนะครับ คนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเห็นหน้ากันเนี่ยตอนแรกก็หวานแหละครับ แต่พอนานๆเข้าก็เริ่มจะเจืดเชืดกลายเป็น ก็เรียกว่าไงนะ น่ารำคาญประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ผัวเมียไม่ใช่ญาติพี่น้องเด้อหมายถึงว่าบุคคลทั่วไปครับ แต่ถ้าคนในโลกโซเชียลเราไม่เคยเห็นรู้จักกันเนี่ยมันจะสนิทยิงใจมากกว่านะครับ เรื่องข้างหลังก็เก็บไว้ครับ เพราะเขาบ่ฮู้เขาเอาแต่ข้างหน้าเนี่ยครับเนี่ยหน้าจอโทรศัพท์เม้นทักทายกันนี่แหละครับ อย่างเงินบอกไปกับปวดหัวนะครับเอาง่ายๆตรงหน้าโลด พี่สาไปเลยครับพี่สามาพี่สาเข้ามาตอนนี้ขอบคุณมากครับพี่สาครับขอให้พี่สาสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมไป ดูแล้วก็ส่งสวัสดีปีใหม่ยังไม่ครบเลยครับ <laughs> เมื่อวานก็ไปเยอะเหมือนกันครับแต่วันนี้ยังไม่ครบ เพราะมันเยอะจริงๆครับ FC ผมไปแหละไปกดคำว่าติดตามนะครับเยอะมากก็ไล่ไปเรื่อยมันไม่หมดครับเมื่อย ก็เลยถือโอกาสขึ้นไลฟ์สวัสดีในภาพรวมครับ ขอบคุณมากแล้วครับพี่สา ร่ำรวยร่วมรวยขายของ ในแต่ละวันก็ หมดทุกวันเด้อครับ ของที่นำมาขาย ขายไข่เคยได้ วันละ10 ถาดก็ ขอให้ได้วันละ100นะครับพี่สาครับ สวัสดีครับ พี่สาลาวใต้นะสาวพี่สาทางใต้นะครับ สาวมนทักทายนะครับผม พี่สา ใต้นี่จะได้ขึ้นไลฟ์ช่วงเช้าๆด้วยสาวมน เป็น ขายของตลาดเช้าครับ ว่างๆก็แวะไปอุดหนุนเด้อ <laughs> บางทีก็ไปบ่ทันดอกเพราะว่าท่านได้ตื่น <laughs> เพิ่นขายได้เช้าโพด บ่ขึ้นโดนดอกครับ 30 นาทีครับผม มื้อเว้นมื้อหรือบ่มื้อครับ ไม่มีคลิปลงก็ต้องไลฟ์แน่นะครับ แต่ว่าก็สิบ่ไลฟ์แบบนานนะครับ เอาพอได้ว่าได้ทักทายกันซื่อๆ ครับ ช่องนี้เป็นช่องทุนเนี่ย ไอ้เจ้าลีโอนะครับ แล้วก็บวกหมอลำ แต่ว่าหมอลำก็บ่ได้ถ่ายแล้ว บ่มีเวลาไป ได้เป็นช่องสำหรับปีไปครับ เห็นอะไรถ่ายลงไปเรื่อยครับ ก็เลยจับใจความมาได้ว่าช่องที่ทำอยู่มันทำไอ้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ <laughs> สรุปคือว่าเราบ่มีคอนเทนต์เนาะ ที่ว่าจะต้องทำเรื่องนั้นๆ นะครับ อันนี้เขาทำไปเรื่อยๆ นะ ถ้าท่านใดที่ทำช่องแล้ว ก็ทำสไตล์เดิมๆ เด้อครับ อย่าวอกแวกนะครับ ทำขายของก็ขายของไป ทำเกษตรก็ทำเกษตรไปครับ จะไปฮิตตามตลาดเด้อครับ เห็นเขาทำละครก็อยากจะทำนะครับ เห็นเขาทำไอ้คนตื่นธรรมก็ไปทำเยอะๆ นะครับ ก็มันก็บ่ไหวนะครับ เห็นเขาไปถ่ายบ้านร้างก็ไปถ่ายนะครับ นี่เขาเรียกว่าบ่มีจุดเป็นของตัวเองนะครับ จะมั่วก็มั่วไปเลยครับ คืออย่างผมนี่ <laughs> คิดอยากจะมั่วก็มั่วนะครับผม เป็นจั่งซั้นไป สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับผม เป็นจั่งซั้นนะ มาเจอไทยด้วยกันอีก <laughs> ขายอยู่ไสจ้า นี่ เอา ทักทายครับ ผมบ่ได้อ่านเลยครับ ผมดูไอ้รถอยู่เมื่อกี้ครับ ยายนีครับยายนีสวัสดีครับยายนีครับโอ้ขอบคุณนะครับยายนีที่ มีโอกาส แวะ เวียนมาทักทายบ้านหลังน้อยๆครับ เห็นบ้านนี้เขามาในไอนี่นะครับนี่ครับยายนิน บ้านหลักหมื่นเขามาเนี่ยรู้สึกอายนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นบ้านสามอนอันนี้ก็บ้านยายนินด้วยครับที่เธอมาทางในล่าสุดนี่ ไอ้ท่านทำเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยงไอ้ สัตว์นะครับ เป็นวิถีชีวิตชนบทที่น่าเอาไปติดตามนะครับน่าเอาไปเลียนแบบ แต่ว่าก็ ต้องใจรักจริงๆนะครับถึงจะได้ ถ้าผมมีเวลาให้มันไปเหือตามเนี่ย ก็บ่ไหวนะครับ อย่างที่เขาเหือกันไอ้โคกหนองนาที่ออกโซเชียลกันนะครับ แต่ก่อนดังนะครับ บางคนก็บ่มีทุนจะไปกู้มาครับสร้างเต็มที่นะครับแถวอีสานเฮ็ดเยอะ แต่หารู้ไหมว่าพื้นที่อีสานเรามันน้ำมันไม่ค่อยดีนะครับดินมันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ มันสู้ภาคกลางครับบ่ได้ครับภาคกลางคนไปทั้งเหนือเลยทั้งใต้นี่ครับทั้งใต้ก็บ่ค่อยได้เพราะมันน้ำท่วมนะครับ แถวภาคกลางกับไอ้เหนือตอนล่างนี่ ทำได้นะครับ อันนี้เป็น ที่สามารถทำได้เป็นรูปธรรมนะครับแต่แถวอีสานเฮานี่ เฮ็ดพอได้แล้วครับ สุดท้ายก็ปล่อยทิ้งร้างกันเยอะแยะ ก็ฝากไว้เด้อครับบางอย่างจะไปเลียนแบบ ของผมก็ทำนะครับแต่ไม่ใช่โคกหนองนา ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยไปถ่ายทั้งหลังมา สวัสดีจ้าพี่จีครับผม ตามองกับทักทาย ยันนี่นะครับ ช่วงนี้จะไปเป็นไพ่แล้วครับผมไม่ค่อยได้ แว่นไปไหนครับ จนที่ลืมกันนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าผมจำได้หมดนะครับท่านใดมา ทุกวันนี้จะไปแต่บ้านหลังใหม่ๆครับบ้านที่เพิ่นทำชั่วโมงเนาะ บ้านเก่าๆก็นานๆทีนะครับ ไปเจอกันที เดือนละครั้งแน่สองครั้งแน่ประมาณนั้นนะครับ เห็นคลิปวิ่งมาก็ กดไลค์ให้ครับ แต่ถ้าให้ดูคลิปยาวๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ส่วนมากจะไปกดไลค์นะ ดูด่านให้ช่วงแรกนะครับ ตอนเปิดคลิปนี่แหละ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ดูเวลาก่อน อ๋อ ตอนนี้ได้เวลาเท่าไหร่นี่ 15 ทั้งเว้าลาวทั้งเว้าไทยเนาะ ตกไปแล้ว <laughs> ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ นี่แหละครับ ถนนชนบทประมาณนั้นนะครับ สร้างแน่ บ่สร้างแน่ครับ บางที่ก็เพิ่งเฮ็ดใหม่ อันนี้เฮ็ดใหม่ได้แล้วบ่ถึง 2 อาทิตย์นะครับ ที่ผมขี่ผ่านอยู่ประจำนะครับ บ่ได้ประจำนะ เพราะก็เพิ่งมาได้ประมาณ 2 เดือนนี่แหละครับ แต่ก่อนไปอีกเส้น สวัสดีจ้า น้องไอครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่จ้า น้องไอ สวัสดีปีใหม่ครับ ไอ้น้องกมลรัตน์ครับ ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะครับ ท่านที่มาก่อนก็แว้นได้เลยนะครับผม ขึ้นเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้แหละครับ บ่มีหยังหลายแหละครับ ขับแต่รถอย่างเดียว ครับ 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 โอ้ ไป โอ้ ครับ ได้ น้องไอก็สวัสดีปีใหม่ ก็อวยพรให้ทุกท่านเฮงๆ เด้อ ปังๆ เด้อครับผม เห็นแวบๆ นะครับ พูดในภาพรวมครับ ต่อเติมให้ครับ เพราะว่าจ้องอ่านนานไม่ได้ครับ Happy New Year นะครับผม จากน้องไอนะครับ มันก็ทักทายแม่มนนะครับ พี่สาไก่ ทางน้องไอนะครับผม น้องไอก็เป็น FC ที่ตามกันนานครับ ตั้งแต่ผมทำช่องใหม่ๆ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใหม่ๆ นู่นแหละ รุ่นไอ้เฮฮาปาร์ตี้ ไอ้หมอลำ <laughs> สวัสดีครับ น้องนาวิน สบายดี ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามานะครับ คอมเมนต์ไม่ได้อ่านเด้อครับ อ่านเป็นบางท่าน หรือบางท่านเข้ามาก็ไม่ได้ทักชื่อก็กราบขออภัยนะครับผม เฮ้อ ไปว่าจังนี่ ป้าสาวเลยตอนนี้แหม สวัสดีจ้า สาวเลย คนสวย <laughs> เป็นยังไงเนาะ หายยังเนาะ ป่วย วันนี้เป็นนิมิตที่หมายที่ดีครับ ที่สาวเลยเข้ามา <laughs> ยามมาแลงครับ <laughs> ส่วนมากก็จะเข้ามารอบดึกครับ สงสัยมื้อนี้ว่างแท้ๆ มื้อนี้ <laughs> เอาพิมพ์ทักทายสาวเลยนะครับ ยังไง หายแล้วจ้า อ๋อ มิน่าถึงเห็นมันขึ้นร้องเพลงกับพี่สุเนาะกลางคืนน่ะ ผมไปดูอยู่เด้อ กับพี่สุร้องเพลงกลางคืน แค่มาลงเฉยๆ เพราะว่าพาน้องชายไอ้สุดที่รักไปเที่ยวห้องน้ำหน่อย ไปเที่ยวไอ้ทอยเล็ต <laughs> เอ้า บ่ว่าง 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 <laughs> เห็นช่วงตี 1 ตี 2 นี่ ตามรุ่น สว ครับ ก็ต้องตื่นเนาะ ยิ่งช่วงนี้ยากหลายสาวเลย นอนบ่เป็นอันหลับอันนอนเลย มันยากปานนั้นตั๊วนี่แหม บ่ต้องเว้าต่อเด้อ <laughs> เพิ่งรู้ว่ามันยากขนาดนี้นะ บ่มีส่ำนี้ถ้ายากขนาดนี้ เลี้ยวซ้ายไปหน่อยหนึ่งก็ลงไปก็เป็นอุทยานโกสัมพีนะครับ ลิงครับ ลิง ลิง มังคีครับ ของอำเภอโกสุมนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะหนาวๆ แน่ครับ อาจจะอยู่ในป่านะครับ บ่ค่อยเข้ามาปานใด ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำชีนะครับ ลิงโกสุมบ่ดื้อนะครับเด้อ บ่ค่อยมีประวัติกัดคนนะครับ บ่ดื้อ แต่ว่าก็อย่าเผลอเนาะ สัตว์ ต้องระวังทุกฝีก้าวครับ แม้แต่สัตว์เลี้ยงที่บ้านเราก็ต้องระวัง ขนาดคนญาติพี่น้องเลี้ยงมาหรืออยู่ร่วมกันตั้งแต่เล็กจนโต มันก็ยังฆ่ากันเลยครับ แล้วภาษาอะไรกับสัตว์ที่ไม่รู้เรื่อง ต้องระวังกัน ฝากเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับ อ้าว แม่นอิหยังอีก ป้าบ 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 มาลัยบ่ มาลัยบ่ <laughs> โอ้ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้ำใจงามๆ จากน้องสาวเลยครับ น้องสาวเลยก็ให้ผูกแขนตัวน้อยนะครับผม <laughs> บางท่านติดตามผมก็น่าจะเข้าใจความหมายเนาะ กราบขอบพระคุณนะครับ สาวเลย เดี๋ยวให้ใหญ่จักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิผูกให้เบิ่งดอก <laughs> ตอนนี้บ่ทันได้ออกหน้ากล้อง ติดตาม ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ตามก็ตามกันได้เลยครับ บอกตรงๆ นะครับ ไม่มีอ้อมค้อม <laughs> เพราะว่าทำอยู่ก็หาซับสไครบ์กับด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราบอกว่าไปพูดเปลี่ยน เอ้ย ต้องเป็นคำที่พี่ยูเขาไม่รู้เนี่ย มันไม่ใช่ครับ เขาเก่งกับเราอีก <laughs> ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ จักนาทีแล้วนี่ อ๋อ อีก 7 นาที อีก 7 นาทีผมก็จะลงนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เลี้ยงง่าย ยังก่อยังอีก ไม่ยังอีก โอ้ยเนาะ <laughs> เลี้ยงง่ายๆ ก็พอเด้อ ไอ้หลานน้อย ฮ่าฮ่า คิดว่าง่ายเนาะ สาวเลย คิดว่าง่ายอยู่ ได้อย่างเป้าหมายไว้นะครับ ตั้งชื่อไว้ก็บ่ได้ใช้ครับ เพราะว่ามันมีตัวนอหนูรวมนำ ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ อ้าว มันยังอยู่ปะตานี่ แอน เอา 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 โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ บุญคุณนี้ต้องทดแทนเด้อครับ ทดแทนด้วยอันใดนั้นก็ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันอีกนาน โลกมันกลมนะครับ สักวันคงได้เจอกันกับสาวเลย อันนี้ช่องไอ้สาวมนนะครับเด้อ สาวเลยฝากไอ้สาวมนหน่อย ก็ทำชั่วโมงอยู่ ตอนนี้ก็ได้หลักสามแล้ว แต่ซับไอ้ก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ แต่เวลายังไม่ผ่าน ก็ฝากไปดูคลิปให้หน่อยครับ น่าจะรุ่นเดียวกันนั่นแหละ ผมขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับ เนื่องจากว่าแบตหมดครับ <laughs> แบตหมดนะครับ แบตหมด เพราะว่าหน้าจอมันดำนะครับ ก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนผมนะครับ จนจะลงไลฟ์นะครับ ก็กล่าวให้ครบ 30 แต่คงไม่ครบแล้วครับ เพราะว่าแบตหมดนะครับ ขอบคุณสาวบน ขอบคุณสาวเลย ขอบคุณพี่สานะครับ แล้วใครอีกนะ ขอบคุณน้องนาวินนะครับผม หลายท่านนะครับ นึกชื่อไม่ออก <laughs> ใครแรกๆ อ๋อ ไอ้น้องเข็มนะครับผม กับพี่จีนะครับ ใครอีกเนาะ งั้นก็ทักทายครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม ท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็อย่าว่ากันนะครับ ผมขอลงนะครับ เดี๋ยวมันจะ ถ้าแบตหมดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไลฟ์ค้างนะครับ ก็บ๊ายบายครับผม